สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆออกมาขับ Bolt กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราไปแสดงออนไลน์กันเลยครับ เราก็เลื่อนแถบสีเขียวๆมาด้านขวามือนะครับผม ระบบก็ได้ทำการเปิดให้บริการรับส่งผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน ระยะในการรับ ผู้โดยสารนะครับผมตั้งไว้ที่สองกิโลเมตรนะครับ อ่าสองกิโลเมตร หลังจากนี้ก็รอแค่ผู้โดยสารเรียกใช้บริการเรานะครับผมอ่า ขณะนี้ก็เวลาแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะขับไปตามเส้นทางนะครับ อ่ามีผู้เรียกใช้บริการแล้วนะครับผม ปึ๊บ อ่าตอบรับ เราก็จะมุ่งหน้านะครับ ไปรับผู้โดยสารกันเลยครับผม อ่าอยู่ใกล้ๆพอดีเลยนะครับ ตอนแรกระยะทาง ขึ้นปรากฏสองกิโลเมตรแต่พอหลังจากที่รับ กดรับงานอัตโนมัติแล้ว เหลือ ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผมอ่า ไม่ถึงห้าร้อยเมตรเราก็จะถึง ยังจุดที่ผู้โดยสารอยู่แล้วนะครับผม อยู่ตรงโรงแรม น่าจะใช่นะ ครับ ครับผม โอเค สักครู่นะครับผม
ได้ครับ ไปแม่ไปหาหมอแล้วก็กลับมา
อ๋อฝั่งซ้ายเนี่ย
สิ้นสุดการเดินทาง ผู้โดยสารชำระค่าโดยสารผ่านบัตร ยืนยัน ยืนยันการให้คะแนนผู้โดยสาร เดี๋ยวเรานะครับจะไป รับผู้โดยสารต่อกันเลยครับผม ไปเลย ไปกันเลยไปกันเลยไปกันได้เลย คนแรกชำระผ่านบัตร เดี๋ยว เรามาลุ้นกันว่าคนนี้จะ ชำระผ่านบัตรอีกหรือไม่ <laughs> หรือว่าจะได้เป็นเงินสด มาครับผม
ยำเพลงเสยเนาะ
มาถึงแล้ว ครับผม แป๊บนึงนะครับ
เลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าตรงสัญญาณไฟนะคะประตูสัญญาณไฟ
ครับผม อืม ครับผม ไอ้ยะ ไม่ได้แล้ว ครับผม สแกนได้ไหมครับ
ค่ะ
สักครู่นะครับผม